ไม่อยากได้ยินการด้อยค่า ของกันและกัน เตือนกันนิดนึงโตๆกันแล้ว
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีรู้สึกว่าพวกเราเสียดสีท่าน สิ่งที่ท่านต้องทำเป็นอย่างแรกคืออย่าเสียดสีพวกเราขอบคุณครับ
สองท่านสุดท้ายนี้ก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วหดหู่ใจนะครับต้องยอมรับ เป็นอะไรที่ ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่ฝังรากลึกในสังคมไทย นะครับ เรื่องของการด้อยค่า ภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองด้วยกันเองนะครับทั้งที่เขายังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันทหารอันทรงเกียรติซึ่งแน่นอนครับ ยืนยันครับ ว่าทุกสถาบัน นะครับทุกหน่วยงานรัฐ มีทั้งคนดีคนไม่ดี เป็นการที่เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้เรื่องการใช้วาทกรรมที่มันการด้อยค่ากัน ขอเวลาหน่อยครับ วันนี้เพิ่งเข้ามา ไม่อยากได้ยินการด้อยค่า ของกันและกัน เตือนกันนิดนึงโตๆกันแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจครับ ตระหนักดีครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับ ผมรังสิมันต์โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เรียนท่านประธานนะครับต้องขอประท้วงจริงๆเนื่องจากว่าท่านนายกนะครับใช้ข้อความเสียดสี ด้วยความเคารพนะครับ ถ้าเราโตๆกันแล้วท่านเป็นนายกรัฐมนตรี กรุณาอย่าใช้ข้อความเสียดสีกันเลยครับเราอภิปรายด้วยเหตุด้วยผลพวกเราพยายามนำเสนอ ดังนั้นครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีรู้สึกว่าพวกเราเสียดสีท่านสิ่งที่ท่านต้องทำเป็นอย่างแรกคืออย่าเสียดสีพวกเราขอบคุณครับ